ทุกท่านครับไปเข้าสู่คู่ชิงชนะเลิศครับ ระหว่างทีมเรเดียนกับ เอฟ เอฟ ครับเอฟ เอฟ ตรงนี้กำลังถ่ายรูปเลยครับที่ลึกๆครับส่วนทีมของเรเดียนนี่พร้อมแล้วครับ ด้านหลังนี่ยืนหมายเลขสิบสามเนี่ยคือเบียร์นะครับโอ้โหเนี่ยถือว่าผู้เล่นนี่ประสบการณ์สูงเดียวครับ ต้องดูวันนี้ เอฟ เอฟ นะครับ เกมนี้ถือว่าสำคัญครับศักดิ์ศรีครับสำหรับ เอฟ เอฟ ครับ แชมป์แน่ๆตอนนี้คือเรเดียนครับท่านผู้ชม เริ่มเร็วกรรมการนับพร้อมแล้วครับเรเดียนแล้วก็แล้วก็เอฟแล้วครับยิงลูกนี้โอ้โหนะครับเกือบลูกนี้โอ้โหนี่แหละครับ ลูกกลมๆแล้วก็เกิดขึ้นได้เปิดฉากไม่ถึง กี่วิครับโอ้โหเอฟเอฟนี่ยิงอย่างสวยงามนะครับผู้รักษาสูนี่โอ้โหนี่เซฟไม่ได้ครับ เป็นลูกเตะมุมของเอฟครับ ดูจังหวะครับโยนเข้ามาเลยครับยังมงทิ้ง แถวสองนี่ เอาแล้วครับเรเดียนได้บอลครับย้อนกลับได้หนึ่ง เอาค่อยๆพาไปก็โหหมายเลขที่มองไม่เห็นมันดูครับยิงซ้ายโอ้โห ตัวหนังสือวันนี้สีเหลืองมองแทบไม่เห็นเลย ด้านหลังเนี่ยหมายเลขสี่นองนะครับต้องดูครับผมต้องจำนะครับต้องใช้สมองครับ ด้านซ้ายนี่แบ็กซ้ายน่าจะเป็นหมายเลขสามนะก็ดูครับเอาแล้วครับ เอฟ เอฟ ตอนนี้ครับเล่นเป็นนักกุบเอาแล้วครับมาที่เรเดียนครับซ้ายยิงเลยครับโอ้โห ในจังหวะนี้สับไกลตั้งแต่เอฟสำหรับเรเดียน เปิดขึ้นมาดูครับลูกนี้ออกแล้วครับ ทุ่มย้อนกลับนึงมาที่เบียร์ครับเนี่ย เจิดจากขวาไปซ้ายโอ้โหนี่ตามตื้อฉบับดีเอฟเอฟครับ นี่มาย้อนกลับผู้รักษาประตูครับ นิ่งกับผู้รักษาประตูโอ้โหรูปร่างนี่ยาวใหญ่ทีเดียวครับอืมข้างในไม่รู้กี่นิ้วผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแต่เล็กไปสำคัญครับโอ้ถ้าคนเล็กไปสำคัญครับเราซอยเก่งเลยแต่ว่าฝีมือครับ ใหญ่ทำไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ทีเดียวครับดูฝรั่งกันนี่ใหญ่แต่ยากนิ่มอย่างเดียวครับไม่มีประโยชน์ครับ เอฟ เอฟ ทางซ้าย เอฟ เอฟ ดูจังหวะครับโยกไปขวามองขวายังไม่เปิดครับย้อนกลับ ไปยากตอนนี้เรเดียนนี่ยืนถือว่าเป็นรัดกุมเป็นสเต็ปทีเดียวครับนี่คะแนนนี่ห่างก็จริงอยู่แต่แมตช์ที่สำคัญสำหรับแม่แม่ครับ เอฟ เอฟ ดูจังหวะเปิดเจาะขึ้นมาโอ้โหสวยครับมาที่หมายเลขเก้าศูนย์ห้าครับ ใช้ความสามารถครับพลิกกับซ้ายหักเข้าได้ก็ไม่ได้ครับ เจอครับโอ้โห ฟาวลูกนี้ครับ เจอกับหมายเลขสามครับ หมายเลขสามในเนมโดยจังหวัดชื่อแดงนะครับนี่เดี๋ยวตัวหนังสือนี่ผมมองแทบไม่เห็นนะครับ อือหือ มีชื่อหน่อยคงสนุกสนานแต่ไม่เป็นไรครับ เป็นคู่ชิงชนะเลิศเป็นบอลลีดครับสำหรับนี่ทีมของอุตสาหกรรมครั้งที่สองครับที่สนามดีๆสปอร์ตครับ จัดที่ไรใหญ่ที่เราจานบอลก็เปิดเรียกเข้ามาลูกนี้โอ้โหนะครับ เรียกว่าโชคดีสำหรับศูนย์หน้าหมายเลขเก้าของนี่เอฟเอฟครับ ผู้รักษาของประตูของเรเดียนครับซ้ายครับ ซ้ายบอลที่นองครับค่อยๆต่อขึ้นมา บอลนี่สูสีก็ดูยากวันนี้ครับขวายิงโดนนี่ก็โดนบล็อกลูกนี้ครับ เอาแล้วครับเอฟเอฟได้บอลครับโตกลับตัวจังหวะครับจะเจาะได้ไหมครับซ้ายเติมดูครับขวายิงเองยิงเองลูกนี้นี่ครับโอ้โห คะแนนนำก็จริงอยู่ตอนนี้ดูเริ่มต้นต้นเกมดูแล้วผมดูแล้วก็เอฟเอฟนี่ไม่ธรรมดาครับ มองแล้วตอนนี้เอฟเอฟยังเหนือกว่าเล็กน้อยครับ ต้องดูวันนี้ครับเอฟเอฟครับ เป็นแมตช์ที่ศักดิ์ศรีทีเดียวนะครับ เปิดมาทางขวาบอลอยู่ที่ตะกแดงครับทิ้งไปอืมครับ ขวาที่นองปล่อยออกครับ โอ้หมายเลขแปดเลย <laughs> มองเลขสามหมายเลขแปดในต้นครับโอ้โหนี่มองหมายเลขสาม <laughs> เอาผิดพลาดไปแล้วต้องขออภัยด้วยผู้เล่นของนะครับมาที่ต้นครับต้นมาสั้นๆครับมาที่ต้นใหม่ น้องอยู่ซ้ายดูครับต้นโยนขึ้นมานี่ก็อ๋อแล้วครับนี่เอ๊ะยัง ตัดบอลได้ดีทีเดียวครับ
โอ้โห
ได้ลูกฟาวครับเอฟเอฟครับ บอลนี่ครองบอลได้มากกว่าช่วงต้นต้นเกมไม่กี่นาทีต้องดูครับโยนกลับยิงนี่ก็เรียบร้อยครับโอ้โหได้สุดยอดเลยครับแม่เหลือเชื่อครับลูกกลมเลยก็ได้ครับโอ้โหลูกนี้ยิงหลังเท้านี่เสียประตูเนี่ยผู้รักษาประตูของ
โอ้ โอ้มีสุดยอดครับ
เรเดียนได้แค่มองอย่างเดียวครับ
อ่าเล่นเต็มข้อรอเต็มแข้งเลยพี่มานรู้เลยครับ
เอาละครับ แชมป์ก็จริงอยู่ศักดิ์ศรีนี่ใหญ่ที่สุดสำหรับนี่ทีมของเอฟเอฟครับ
เป็นเรื่องครับสนุกแล้วครับเป็นเรื่องนะครับตอนนี้ เอฟเอฟนำก่อนด้วย
ต้องดูที่ทีม เรเดียนนี่จะแก้เกมแบบไหนก็ดูครับเจอแบบนี้โอ้โหนี่ก็ปวดหัวพอสมควรนะครับ เรเดียนทุ่มออกมา เวลานี่เหลือเยอะครับต้องดูครับเรเดียนนี่จะเอาคืนเมื่อไหร่ครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยครับ เบียร์หมายเลขสิบสามต้องเปลี่ยนครับพุ่มมาสั้นๆมาที่ต้น ต้นดูครับเปิดสั้นๆครับหมายเลขสิบสี่ยอดดี มาที่โทนแล้วครับโทนโทนเรียกไปเรียกมานะครับย้อนกลับมาที่ต้นคนเดิมครับ ต้นมองครับมาที่โทนใหม่อีกไปยากครับดูจังหวะครับ โอ้โหทักษะดีครับนี่เปิดก้านเล่นเลยครับถึงไปทางขวา เหลือไปเลยไม่ผ่านแนวรับของทีมเอฟเอฟครับโอ้นำหนึ่งลูกเป็นลูกขึ้นนะครับดูครับ เอฟเก้าลูกเอาลูกที่สองได้หรือไม่ครับหรือจะโดนของ เรเดียนนี่ตีเสมอครับต้องดูครับลูกกงก็เปิดหักข้อเข้ามาครับโอ้โหยังเข้าเท้าก็ยังไม่ได้ครับติดมาทางขวาเปิดบอลยาวเข้ามา ไม่ผ่านที่น้องครับแล้วก็บอลอยู่ทางซ้าย ลูกนี้ฟาวล์ นี่ถือว่าลูกนี้ เข้าด้านหลังเจตนาครับฟาวล์หมายเลขสิบสามครับ เบียร์ครับ มองเป็นสิบสามเลขแปด <laughs> มองไม่เห็น <laughs> เออตัวสีเหลืองไฟสีเหลืองหมายเลขแปดนะครับโดยเฉพาะนี่ต้นครับ ฟรีคิกของเอฟเอฟครับ ขวายิงลูกนี้โอ้โหพุกษาปัดออกมาได้อีก เป็นลูกทุ่มครับ โอ้โหยิงหนักลงครับทุ่มเข้ามาอืมลงเข้าหนึ่งครับโอ้โหชนเสาอีกอืมซ้ำอีกเรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับอืมดูผู้รักษาประตูนะครับ ลูกสาประตูนะครับดูครับ
ลูกนี้ถือว่าได้แต้มน่าจะสมานเพราะว่าผู้รักษาประตูนั้นรับไม่สมบูรณ์ครับ
ครับ
แต่ถ้าถ้าสองมือสมบูรณ์ เฮ้ยอย่าไปไอ้ใครให้หักวะ มันจะเออปลอดปลอดภัยไว้ก่อนแม่
เอาละเอฟเอฟนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้ เมื่อเมื่อกี้เห็นคู่เมื่อกี้ไหมที่ อะไรแบบแบบแบมนำไปก่อนสองศูนย์นะแล้วแพ้ ไม่แน่นะคู่นี้ก็อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็ได้นะพี่หมาน
ย้อนกลับมาที่ต้นครับ ต้นเปิดกลับมาสั้นๆครับมาที่แฮกครับแฮกทำไมครับลูกก็เปิดเจาะไปทางขวา มาที่น้อง น้องมาที่ต้นไม่แข็งมาต้น ซ้ายขวาซ้ายขวาครับต้องบี้นะครับโดยครับโอ้ค่อยๆพาบอลครับโดนนี่เอฟเอฟตัดได้เอาแล้วครับ เล่นชิงดีครับ โอกาสนี่ได้เสียเปรียบนี่พลิกขาตะการก็ขึ้นไปพลิกกับตลอดไปนี่เอฟเอฟก็ยกซ้ายยกขวาอยู่แดนกลางครับซ้ายยังมีครับอืม โดนตัดได้ครับต่อแล้วก็ตอนนี้ค่อยๆพาบอล นี่เข้าบอลถึงบอลลูกนี้ครับต้องยอมรับเอฟเอฟครับลูกนี้นะครับ น่าจะเป็นแฮนด์บอลนะครับโอ้โหกรรมการตายิวทีเดียว โอ้เอฟเอฟนี่เติมเติมมาเต้นแบบนี้โอ้โหนี่ต้องไม่ยอมครับน่าจะเป็นแชมป์ครับจังหวะนะครับ ถือว่าเป็นบอลขยันนะครับนี่ ขยันนะช่างฝันนะครับสวรรค์จะมาครับ กรรมการให้ฟาวล์ไปนะครับ เป็นฟรีคิกนะครับน่าจะเป็นของทีมเรเดียนครับตามหลังตอนนี้ศูนย์ประตูต่อสอง อืมแฟนๆของเรเดียนตอนนี้รู้สึกว่า
ก็เล่นกันอยู่ในกฎกติกาใจเย็นกันหน่อยขออภัยกันบ้างนะครับ
เงียบไป
อันนี้ผู้ชมเยอะแยะนะครับวันนี้ทางสวปมาชมกันด้วย
ครับ
ครับ ก็เล่นกันดูถ้อยทีถ้อยเถียอาศัยกัน
ชิปมาครับ
ลูกไหนฟาวเราก็ขอโทษกันนะ โอเค มันหลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้ครับมันต้องปะทะกันแน่นอน
ถูกครับ
ทั้งสองฝ่ายก็อยากชนะนะครับอยากเล่นลูกก็อยู่ในกฎกติกาแล้วกันครับ
ครับ ต้องอยู่ในเกมครับ
อ่าอยู่ในเกมคุมอารมณ์ให้ได้คุมอารมณ์ให้ได้
ตอนนี้ ครับ
เราเล่นกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันแล้วนะครับ
ครับ ต้องคุมอารมณ์ให้อยู่นะครับต้องนิ่งครับดูครับยิงไกลลูกนี้ครับโอ้โหเข้าการนี่ผู้สาวตัวควบไปอยู่ครับโอ้โหนี่เกือบครับเปิดยาวขึ้นมานี่โต้กับสลอกเอฟเอ็มครับ เรเดียนเอาบอลได้ครับทิ้งไปทางซ้ายดูก็จังหวะยิงโอ้โหนี่สวยงามจริงๆครับโอ้โหนี่สุดยอดจริงลูกนี้ แม่ลูกนี้วันนี้
ก็เบอร์เก้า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 ชื่ออะไรชื่ออะไรเก้าเก้า
โอ้โห น่าจะ replay ใหม่นะครับผู้ถ่ายทอดนะครับโอ้โหยิงซ้ายนี่อย่างสวยงามครับโอ้ผู้ลูกสาวประตูดีของทีมเอฟเอได้แค่มองอย่างเดียวครับโอ้โห
อ่า
ยิงนี่แบบนี้ผมว่ายอมต้องยอมเลยครับ
ก็เนี่ยคือว่าไทยแชมป์คะแนนนำสูงสุดอยู่นะครับเออ
ตีตื้นเลยเป็นหนึ่งประตูต่อสอง
เดี๋ยวมาเองเดี๋ยวมาเอง
เอฟเอฟนี่ผมบอกเวลาอยู่เหลือเยอะต้องดูเอฟนี่จะทำได้หรือไม่นะครับ
ใจเย็นต้นใจเย็นคอไป
มาแล้วก็เปิดมาสั้นๆครับมาที่เบียร์เบียร์เปิดทิ้งมาทางซ้ายมาที่หนองครับหนองทำไงครับยกซ้ายเข้ามาในซ้ายธรรมชาติครับยิงโอ้เปิด
ใจเย็นใจเย็นเอาไหมเอาไหม
แรงเกินไปครับ
ข้อบอลขึ้นเอาข้อบอลขึ้นเอา
เป็นลูกตั้งแต่ประตูของเอฟเอฟ
แดงตามเลยแดง
ได้บอลนี่ก็เปิดยาวขึ้นมาอือ
เสียงเสียง
โทษสองผู้รักษาประตูของเรเดียน ไม่รีบร้อนนะจังหวะครับ เปิดสั้นๆมาที่ต้นนะครับ ต้นเปิดต่อมากับจังหวะกับอืมต้นรู้สึกครับ ย้อนกลับแน่นอนจังหวะโอ้โหอะไรเปิดซ้ายต้น โดนบีบไปนี้กลับหลังก็ไม่ได้ ลูกทุ่มของเอฟเอฟครับ ทุ่มก็มาดูจังหวะลากแหกสองได้หรือไม่ครับนี่นะครับความสามารถสมประตูนะครับ ในทุ่มครับเอฟเอฟอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหบอลนี่คู่นี้ถือว่า เหมาะสมครับ คะแนนตอนนี้ขาดลอยก็จริงอยู่แต่ต้องดูดิแมตช์ที่ศักดิ์ศรีครับสำหรับเอฟเอฟ เป็นลูกทุ่มของเอฟเอครั้งหนึ่ง นำตอนนี้สองประตูต่อหนึ่งครับ
ดูหลังด้วยแดง
ทุ่มเข้ามานี่อันตรายโอ้โหนะครับ
ช่วยต้นหน่อย
จ่อขึ้นมาโอ้โหโดนบีบโอ้โหเพชรซิ่งดีครับเอาแล้ว
แม็กติดแล้วแม็กโอ้โห
ต้องเตะทิ้งอีกเอฟครับ ทุ่มย้อนกลับหลังได้เลยครับ
ลองดิ
บอลอยู่ที่แดงครับหมายเลขสามครับ กลับมาที่ต้น
หยอดไปต้น
ต้นขวายิงโอ้โหลูกนี้พาดบอลผู้รักษาประตูโอ้โหเกือบครับ
อาจารย์ออก
ออกนอกเขตลูกนี้น่าจะเป็น
ต้นพอต้นพอ
ออกครับลูกออกครับเป็นลูกเตะมุมก็ของทีมเรเดียน
มองการไกลนึกว่ามัน รับรับนอกเขตโทษ <laughs> เนี่ยมีปัญหาเลยเนี่ย ที่กองเชียร์ก็คิดว่าเป็นแต่ต้องให้ ผู้ตัดสินตัดสินนะ ผมดูการเล่นของ เอฟ เอฟ ตั้งแต่แมตช์แรกๆก็ขยันครับเล่นทีมทีมเวิร์กดีครับ ขยัน แต่เสียจังหวะแค่นิดเดียวนะครับเหลี่ยม เอาต่อพี่หมานต่อ
เอาแล้วครับนี่ครับโอ้โหจะแหกครับ
แดงไม่ต้องหุบเข้าไปแดงแดงหลังนี่แดง
เอฟเอฟเก็บบอลได้ครับโยกครับ หลบไปหนึ่งหลบยังยากครับเปิดไปด้านกลางยังคลองไม่ได้นะครับเปิดซ้ายขวายังมีครับเปิดที่ขวาดูครับโยนเข้าไปเลยขาเข้าเลยขาเข้ามายังไม่ได้ครับจับโอ้โหลูกออกซะก่อนครับ
แลนไปใส่อย่างเดียว บอลไม่ใช่แลนไปหาลูกบอลอย่างเดียว
โอ้โห โต้กลับฉับไวสำหรับเอฟเอฟครับ ต้องดูวันนี้ครับเรเดียนจะร้องเพลงร้องเพลงเป็นภาษาหรือเปล่าต้องดูครับ เวลายังเหลือเฟือสำหรับเรเดียนต้องดูครับแชมป์แน่นอนต้องดูศักดิ์ศรีตอนนี้ เอฟ เอฟ นี่จะทำได้หรือไม่ แน่ๆตอนนี้ชั่วโมงนี้ก็นำสองประตูต่อหนึ่ง ลูกทุ่มของ เอฟ เอฟ ครับ ผมมามงต่อสวยครับ มงตัดทิ้งครับโดยเฉพาะที่ต้นกับหมายเลขแปดครับ นี่ครับซ้ายธรรมชาติกลับมาที่ต้นใหม่ก็หนึ่งต้นมองครับด้านซ้ายหน่องก็เปิดซ้ายสุดตรงนี้จะลึกกันไปได้ไหมครับ เสียงร้องเลยโหยหวนเหลือเกินสำหรับทีมเอฟด้านหลัง ผู้รักษาผู้รักษาประตูในด่านสองทีมวันนี้ต้องยอมรับว่าสุดยอดทีเดียวครับ ลูกตั้งเตะและปากประตูก็เปิดยาวขึ้นมาวิ่งทางขวาไม่ผ่านหัวหน่องครับ โมงขึ้นมาเอาแล้วครับ เรเดียนตัดได้ ทิ้งมาทางซ้ายซ้ายธรรมชาติครับเปิดด้านกลางก็ ว่างสองก็ใส่ลูกนี้ ผู้รักษาประตูล้มลุกคลุกคลานเลยครับ คอยตอนนี้ดูเรเดียนนี่ค่อยเล่นค่อยดีขึ้นค่อยดีขึ้นครับ ถือวันนี้ทีมเอฟเอฟอาจจะเป็นรองเล็กน้อยครับแต่ต้องดูครับเกมศักดิ์ศรีนะครับ เอฟเอฟได้บอลจังหวะก็เคยกล้าเล่นก็ดูครับโอ้โหแหกไปสองไม่ผ่านนะครับ โดนตัดไปได้แล้วก็แหกครับแหกเปิดไปทางขวา
เป็นบาปมันแท้
โอ้ลูกออกซะก่อนนะครับ
ได้ไหวปะ
กรรมการที่พนุเราตอนนี้โอ้โหนี่ต้องวิ่งนะครับ เป็นลูกทุ่มของเอฟเอฟครับ ครับต้องขอโทษนะครับ น้ำใจนักกีฬาวันนี้ท่านเล่นแพ้แต่ว่าท่านมีน้ำใจนักกีฬาครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะเพื่อนๆนะ
เป็นไง น้ำ เออเฮ้ยป้าไปส่งเมียก่อน
ต้องตบมือให้แน่นะครับ ถ้าท่านชนะท่านนี่ฝีมือสดใสโอ้โหเป็นภูมิใจทีเดียวนะครับ
มามาอีกไหมเนี่ย
เป็นฟรีคิกของนี่เอเบครับยิงลูกนี้โอ้ ยังชุบไม่ได้ครับเติมขึ้นมาเอาแล้วครับโตกลับตอนนี้เอเบครับ เปิดยาวขึ้นมา โยกซ้ายโยกขวานะครับโอ้โห ยังตัดออกไม่ได้ครับ ปุ่มยาวด้านบนมาเลยพาริสแปนครับ ซ้ายยิงโอ้โหยิงลูกนี้บอลมันมันล่วงนะครับ เดี๋ยวยิงแบบเงียบๆครับ ทุ่มครับด้านบนนี่บอลเติมแล้วครับขวาเอาแล้วครับตัดได้สำหรับเอเบก็ซ้ายขวามีครับบอลทางซ้ายทำไงครับใช้ความสามารถครับหมายครับเด็กก็ชิงโอ้โห ไม่ผ่านโอนนะครับเกือบครับนี่นะครับไม่แน่ครับ บอลยาวที่บอลบอลกับบอลเปิดประเด็นกลางทางซ้ายที่น้องครับน้องทางไงซ้ายสุด ไปไม่ได้ย้อนกลับน้องแน่นอนครับน้องดูก็ขวาบ้างครับน้องครับ ตบในกลางบอลที่ต้น ต้นทำไงครับต้นกลับมาที่น้องคนหนึ่งครับน้องย้อนกลับสามประตู เล่นไวเบิร์นครับรู้จังหวะโดนบีบไปนี้ผู้สาประตูของเรเดียนครับเอาโต้กลับของเอฟครับเอฟเปิดกันกลางเอฟครับ สายขึ้นมาลูกนี้เดียวครับหักซ้ายครับโอ้โหลูกสามเซฟแล้วครับปั๊มอีก ขี่ให้ขาดตอนนี้เลยครับต้นหมายเลขแปดโอ้โห นี่นะครับโอ้จังหวะโต้กลับเนี่ยถือว่าเสียเปรียบเนี่ยทำได้เปรียบเลยโอ้โหเติมก็ยังดีสำหรับเอฟครับ นี่เป็นที่เด็ดของเอฟตรงนี้ครับ ย้อนกลับมานี่กับซ้ายยังอยู่กับดูกับโยกไปซ้ายโอ้โหในถนัดขวาดูครับดูซ้ายยิง
ไม่ออกนะเก็บบอลเล่น
เปิดยังไม่ขาดมงต้นมงขึ้นมานี่วนเล่ลูกนี้โอ้โห
กลางนะกลางนะกลางนะเล่นกลางนะ
เป็นลูกตั้งแต่ประตูของทีมเรเดียน เป็นเกมสุดมันนี่ครับ ในต้นปีของสนามดีๆสปอร์ตก็ว่าได้ครับถือว่าฟุตบอล อุตสาหกรรมครั้งที่สองครับจัดโดยอาจารย์อุบลนะครับ ภูหาเนี่ยจัดทีไรใหญ่ทุกทีนะครับ ยิ่งใหญ่แล้วไม่ใหญ่ไปนะอาจารย์อาจารย์ชัยนามครับไม่ใช่ใหญ่อย่างนั้นนะไม่พูดถูกผิดก็ได้ครับ
ความยิ่งใหญ่ครับไม่ใช่อันนั้นใหญ่ครับ
ครับ
<laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใจใหญ่ด้วยครับแต่วันนี้มอบรางวัลเต็มที่ครับถ้วยเต็มไปหมดแล้วครับพี่สมาน
ครับ ครับ วันนี้เจ้าของสนามเลยพี่ พี่อุ๋ยก็มานี่ครับโอ้โหเป็นเกียรติทุกปีนะครับวันนี้ก็เจอพี่อุ๋ยครับ ต้นต้นปีที่แล้วผมตรงนี้ก็เดินสายบ่อยวันนี้ไปสระบุรีแล้วก็นนทบุรีครับแวะมาที่สนามดีจังหวัดยิงอีกโอ้โห วันที่สองนี่เดินทางไป กองทัพไทยครับ บรรยายนะครับ เดือนที่ผ่านมาก็เป็นเกียรติของประธานกรรมาธิการครับท่านบุญลือประสิทธิ์โสภานะครับกรรมการธิการกีฬาครับ เชิญบรรยายที่สนามสุขพัฒนาใสครับสนามกีฬาแห่งชาติ วันที่สี่ที่ผ่านมาบรรยายที่
ตอนนี้กลางไม่มีกลางไม่มีหับเข้าไปกลางหน่อยต้น
ไม่โดนครับ ไม่โดนที่ที่ตำ
ต้นเข้าไปกลางก็ได้บอลออกข้างมาหน่อย
ที่กองสื่อสารตำรวจอบรมกลางตำรวจกลางครับโอ้โหผมก็ลืมชื่อนะครับ อ่าแล้วบอลอยู่ทางขวาเนี่ยของทีมนะครับเรเดียนเรเดียนก็ดูเอาเถอะครับไปตรงกลางครับกลับไปครับพาไปไส้ครับโอ้โหนี่ครับพลิกยากครับโอ้โหรถบีบนี้สำหรับเอฟครับ
เฮ้ยมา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 
เอฟเอฟครับเอาแล้วครับถ้าครับเสียเปรียบต้องกลับได้หรือไม่เอฟเอฟครับทิ้งมาทางขวาทำได้ไหมครับโอ้โหลูกครับ
หลังต้นหลัง
เอฟเอฟโอ้โหนี่เป็นแมตช์สำคัญแมตช์ยิ่งใหญ่เอฟเอฟครับได้บอลนี่ครับเติมทางซ้ายซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหลูกครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้
สุดยอดเลยนะครับเอฟครับ
สุดยอดเลย เอฟเอฟเนี่ยผมดูการเล่นนะอาจารย์สมานครับสุดยอดแกขยันทุกคนครับปกติกองเชียร์แกเต็มเลยนะอัศจรรย์ถามอาจารย์อุบลได้เลย วันนี้กองเชียร์หายไปไหนหมด
โอ้โห
นำห่างและสามประตูต่อหนึ่ง
สุดยอด ขยันเล่นครับขยันเล่น
ดูการเติมดูการโต้กลับโอ้เฉียบคมเลยสำหรับนี่เอฟเอฟ แมตช์ศักดิ์ศรีของเอฟเอฟวันนี้ แชมป์แน่ๆตอนนี้เรเดียนครับคะแนนตอนนี้ยี่สิบสี่คะแนนถือว่าขาดลอยครับส่วนเรเดียนอยู่โอ้โหมีตอนนี้สิบแปดคะแนนชนะนี้ก็เป็นยี่สิบเอ็ด
คอยเล่นไปเอ๊ะไม่เป็นไร
ไม่ใช่เหรอ
เออบอลนี่ยังไม่หมดครึ่งแรกเลย
อ่ามีแค่สิบเอ็ดคะแนนครับเอาแล้วก็เปิดมาทางขวาบอลอยู่ที่นะครับบอล
เอฟ เอฟ มันได้แค่สิบเอ็ดคะแนน
สิบเอ็ดครับเอาทางซ้ายซ้าย
อ่าดูที่สี่เลย
ดีโดดี
เอฟ เอฟ มันมีสิบเอ็ดคะแนนส่วนเรเดนยี่สิบสี่คะแนน
ยี่สิบสี่เดี๋ยวขาดเลยครับ
อ่าแต่ว่าแชมป์แชมป์แน่แต่วันนี้ต้องสู้กันในศักดิ์ศรีครับ
ครับ
อ่า เอฟ เอฟ ถ้าชนะก็ชนะแชมป์อ่ะเออชนะแชมป์เคยชนะแชมป์ครับอ่า
สองลูกอะ
ก็ถือว่าสนุกครับผัดกันลุกกันครับอาจารย์สมาน ว่าที่แชมป์กับที่สี่ดูที่ใครจะได้ที่สี่ครับอ่า
ครับ กรรมการไม่เป่านี่ก็อย่าไปยกไม้ยกมือต้องเล่นต่อนะครับแล้วครับเออเดี๋ยวครับโอ้โหลูกส้น ทางซ้าย เรายกไม้ยกมือกรรมการมองอยู่ที่เส้นก็ไม่ออกกระเป๋าแล้วครับเอาต้องกลับของเรเดียนเรเดียนก็หักข้อมาครับยิงเลยลูกนี้เรียบโอ้โห ไปหักข้อมานี่เติมด้านหลังไปสองคนครับโอ้โห
ดูคู่นี้นั่งหลับไม่ได้ครับโอ้โหผัดกันลุกผัดกันรับอ่าผัดกัน มีโอกาสทั้งคู่ครับที่จะตีเสมอได้นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้าง คะแนนเพิ่มได้นะ เอฟ เอฟ ขยันทุกตัวครับ
เอาแล้วครับเจาะไปทางซ้าย
ดีต้นดีต้นเบาเบาเบาดูเพื่อนด้วยต้น
ตรงนี้ตั้งใจเล่นบอลนะครับ
อืม
หมดเวลาก่อนครับกรรมการ
โอ้โห
กรรมการใจดำครับไม่เป่าครับโอ้โหผมเจ็บครับ
นี่แหละครับ
กรรมการผมเจ็บครับตรงนี้แต่พอดีเวลาหมดนะครับมันหมดก็คือต้องหมดครับอ่า
น้ำใจนักกีฬานะครับ
เพื่อนไปประคองกลาง
อ่ะพักกันก่อนครับพักกันก่อน
พักสักครู่นะครับจอมการในครึ่งหลังครับโอ้โห ฟุตบอลอุตสาหกรรม
มันตัวนี้ดีครับไปดิ
นะครับ เป็น จัดแบบปลีกครั้งที่สองที่สนามดีๆสปอร์ตครับ จิตรกรใช้ลมผสมสีนักดนตรีใช้ลมผสมเสียงพวกนักร้องใช้ลมผสมสำเนียงพวกประเตียงใช้ลมผสมพันธุ์ <laughs> เดี๋ยวฟังสักเพลงนะครับ ท่านผู้ชมเลยว่าแฟนๆของ เรเดียนก็ดีแฟนๆของเอฟก็ดีนะครับ